กีกีกูก่อขางก็ใครคอยขี่
ได้สิน้องคุมีอะไรว่ามาเลย
ขี้ขี่เคยกี่แกนก้าว
แฟนเหรอพี่เคยมีแต่เลิกกันไปนานแล้ว
ก้าวใครกูกังคอย
ใช่ใช่เด็กๆก็อยากฟัง
โอ้ตอนนั้นพี่กับแฟนเราอยู่ด้วยกันรักกันดีนะดูแลเอาใจใส่กันตลอดแต่อยู่มาวันหนึ่งเขาก็เปลี่ยนไปพี่ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะทำกับพี่ได้แบบนี้
กังไก
จากที่เคยให้ตังค์พี่ใช้ทุกวันเขาก็ไม่ให้จากที่เคยซื้อของมาให้พี่กินก็ไม่ยอมซื้อจากที่เคยพาไปช้อปปิ้งเขาก็ไม่พาไปสุดท้ายเขาก็มาบอกเลิกกับพี่นี่แหละผู้หญิงตอนแรกๆก็ดีนานๆไปก็เอาแต่ใจ
เขาบอกเลิกว่ายังไงเหรอ
กันกี่
เขาก็บอกว่าไอ้ควายเอ้ยงานการไม่ทงไม่ทำวันๆเอาแต่นอนรอข้าวรอน้ำมาป้อนถึงปากขี้เกียจตัวเป็นขนกูทนไม่ไหวแล้วดูดิดูพูดเลยพี่ช่วยเฝ้าบ้านทุกวันไม่เคยสำนึกเลย
ครับ
พูดมาได้ไงน้องคุน้องเด็กดูสิพี่ไม่เข้าใจเขาเลยพี่ทำอะไรผิดวะจากนั้นเขาก็บอกว่าทางใครทางมันเราก็เลยต้องแยกย้ายกันวันนั้นเลยแหละ
แล้วย้ายของยังไงพี่หมีมีรถเยอะ
คอยคอย
ไม่มีอะสิลำบากมากเลยตอนนั้นอะ
ลำบากเลยเหรอเออย้ายกี่วันน่ะ
พี่ก็ย้ายออกคืนนั้นแหละเพราะพี่ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองอยู่แล้วบ้านก็ของเขาเฟอร์นิเจอร์ก็ของเขาของในห้องก็ของเขาพี่ก็เลยลำบากอะตอนนั้นพี่ร้องไห้หนักมากเลยนะแย่ๆ
เออ